วิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Spotify ฟังเพลงและ Podcast ได้ในแอปเดียว ดูวิธีนี้ทำเป็นแน่นอนครับ ก่อนอื่นให้เข้ามาที่ Play Store หรือ App Store นะครับ จากนั้นพิมพ์ว่า Spotify Spotify เพลงและ Podcast หลังจากนั้นให้เรากดติดตั้งครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ทำได้หมดเลยนะ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการรอดาวน์โหลดสักครู่เดียวครับ แล้วก็กดไปที่เปิดครับผม จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่าเปิดหรือว่าตกลงนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วก็รอสักครู่เดียวครับ ระบบจะทำการเข้าแอปพลิเคชันนะครับ อดใจอีกนิดเดียวครับ พอเข้ามาแล้วในหน้าแรกนะครับ ให้เราทำการลงทะเบียนก่อนครับ แอปพลิเคชันนี้ใช้ฟรีก็จริงครับ แต่ว่าลงทะเบียนไว้ก่อนดีกว่า ปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้หลายเครื่องนะครับ จะลงผ่านมือถืออีเมล หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ผมลองเลือกผ่านใช้อีเมลนะครับ เราจะเลือกอีเมลที่อยู่ในเครื่อง หรือว่าเราจะเลือกอีเมลโดยการพิมพ์เองก็ได้นะครับ สมมติผมเลือกที่อยู่ในเครื่องแล้วผมก็เลือกรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเราตั้งได้เลยนะครับ ตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่ระบุวันเดือนปีเกิดเข้าไปนะครับ เป็นคริสตศักราชนะครับ หลังจากนั้นระบุเพศครับ ชายหรือหญิงนะครับ หรือว่าไม่ระบุก็ได้ แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ จะเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อนามแฝงก็ได้นะครับ รอสักครู่เดียวครับ ตรงนี้ขั้นตอนก่อนสุดท้ายแล้ว กดบันทึกรหัสผ่านได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมนะครับว่าใช้รหัสอะไร สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฟังศิลปินท่านไหนนะครับ ก็เลือกได้นะครับ อย่างผมฟังพี่สแตมปามี่พี่เบิร์ดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าวงสครับเนี่ย หรือว่าสากลก็มีให้เลือกนะครับ ก็ลองเลือกกันได้นะครับ แอปพลิเคชันนี้ฟังฟรีครับ 30 นาที หลังจากนั้นฟังโฆษณาประมาณไม่เกิน 1 นาที แล้วอย่าลืม Tososay มี Podcast แล้วนะครับ เข้าไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ใครที่อยากสมัครพรีเมียมก็ลองดูได้นะครับ ขอบคุณมากเลย อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยกัน กดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับวันนี้พบกับ Tososay ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ Tososay.com เรื่องคอมไอทีง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว